สวัสดีค่ะเพื่อนๆคริสต์มาสหรือปีใหม่นี้เพื่อนๆมีของขวัญให้กับคนที่คุณรักหรือยังคะ ถ้ายังไม่มี ลองมองหาของขวัญสักชิ้นให้กับคนที่คุณรักสิคะ เอขอแนะนำเลยค่ะ นี่ไงคะ Daniel Wellington ค่ะ โปรดีปีนี้เพียงคุณสั่งซื้อนาฬิกาคู่กับสายหรือกำไลอย่างใดอย่างหนึ่งในเว็บไซต์ www.danielwellington.com/th ลดทันที 10% ค่ะ ตั้งแต่วันที่ 15 พฤศจิกายน 2559 ถึง 30 ธันวาคม 2559 นะคะ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ เพียงคุณใส่โค้ด dwpink17 ลงไป คุณก็จะได้ส่วนลดอีก 15% นะคะ โปรดีๆแบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ มีที่นี่ที่เดียว Daniel Wellington นะคะ โค้ดหมดอายุวันที่ 15 เดือนกุมภาพันธ์ 2017 ปีหน้านะคะ คิดถึงนาฬิกาคิดถึงเรา Daniel Wellington สิคะ ส่วนรายละเอียดต่างๆเนี่ย ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจ หรือว่ายังแบบว่า อุ้ยพี่เอนาฬิกาสวยมีรุ่นอะไรมั่งอะไรแบบนี้ เพื่อนๆสงสัยละสิว่ารุ่นที่เอใส่อยู่นี้เป็นรุ่นอะไร รุ่นคลาสสิก I 36 mm Road Group ค่ะเพื่อนๆ สวยไหมคะ จะมีหลากหลายรุ่นให้เลือกมากเลยนะคะ จะมีรุ่นบ้างมันจะมีแบบรุ่นเล็กรุ่นใหญ่รุ่นปานกลางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อนๆสนใจนะคะ สั่งซื้อเลยค่ะที่ www.danielwellington.com/th นะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมใส่โค้ด A ลงไปด้วยนะคะ โค้ด dwpink17 ลดได้อีก 15% นะคะ โค้ดหมดอายุวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2017 ปีหน้าค่ะ คริสต์มาสนี้ปีใหม่นี้ รออะไรนะคะ ของขวัญอันเลอค่า ให้ดาเนียลมอบกับคนที่คุณรักสิคะ Daniel Wellington ค่ะ